โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมด้วยกันวันนี้ผมภูมิจากเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม Black Moon กันอีกเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของวิธีปลดล็อกนะครับระบบเอฟเฟกต์พิเศษของอาวุธแล้วกันนะครับว่ามันมีการทำงานเนี่ยยังไงบ้างมีเงื่อนไขอะไรบ้างนั่นเองนะครับเนาะก็อันดับแรกไปดูที่ไอเทมของเราก่อนนะครับสังเกตว่าไอเทมพวกนี้เนี่ยนะครับ ระบบสกิลต่อเนื่องเนี่ยนะครับนะมันจะมีสามเขียวใช่ไหมครับอ่าแล้วก็อันนี้เนี่ยนะครับจะเป็นสองเขียวใช่ไหมนะครับสังเกตมันจะเป็นสองเขียวนะครับแล้วทำไมอันนี้ถึงมีเขียวขึ้นมาเลยนะครับทั้งๆที่อันนี้เนี่ยไม่มีใช่ไหมเนี่ยอันนี้มือเหมือนกันมีเหมือนกันใช่ไหมครับนี่มีเหมือนกันนะครับสังเกตว่าเอ๊ะมันเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วก็เราต้องดูยังไงนะครับแล้วก็ตรงนี้เหมือนกันเห็นไหมนะครับ อ่าแล้วก็อันนี้ก็มีเหมือนกันใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะเป็นเอฟเฟกต์สกิลต่อเนื่องเนี่ยที่สัมพันธ์กับไอเทมบางไอเทม อ่าซึ่งไอพวกไอเทมเนี้ยแน่นอนครับมันดูง่ายๆอยู่แล้วใช่ไหมสกิลต่อเนื่องเนี่ยเรารู้แล้วแหละว่าเฮ้ยเราต้องหาสองอาวุธเนี้ยมาควบคู่กันแต่ครับอย่างที่บอกไปว่ามันจะมีบางอันเนี่ยนะครับที่มันไม่แบบดูยากๆนะครับก็คือไอเทมบางอันอย่างเช่นตัวนี้ใช่ไหมครับ สังเกตชื่อเลยครับที่มันมีอยู่หนึ่งอันเนี่ยเพราะว่าตัวนี้ครับชื่อของเขามีอยู่หนึ่งอัน เราสังเกตชื่อจากตัวนี้ได้เลยแล้วก็ตัวนี้ครับสังเกตเห็นไหมครับ อ่าเนี่ยมันมีไอเทมของตัวเองอยู่แล้วหนึ่งอันใช่ไหมครับเมื่อเข้ามาเนี่ยมันก็จะปลดล็อกอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นบางทีผมจะเปลี่ยนนะสมมติผมอยากเปลี่ยนเป็นอันนี้ดูนะครับสังเกตตัวนี้หายครับเห็นไหมเห็นไหมมันไม่ปลดล็อกเลยครับเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเราต้องเอาอาวุธที่ควบคู่กับเขามาเนี่ยในการปลดล็อกนะครับเห็นไหมปุ๊บเนี่ยอันนี้ปลดล็อกเลย อ่าเพราะฉะนั้นอาวุธที่จะปลดล็อกตัวนี้เอฟเฟกได้อีกสองอันครับต้องมีชื่อตัวนี้อีกสองชิ้นเห็นไหมมันจะต้องมีชื่อตัวนี้อีกสองชิ้นครับแล้วก็เราสามารถใส่อาวุธเนี่ยได้อีกสี่อันเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นการปลดล็อกเอฟเฟกอาวุธพิเศษเนี่ยก็ง่ายๆครับหาอาวุธมาแล้วก็เลือกดูชื่อเนี่ยนะครับตามอาวุธตรงนี้ของเราเลยสมมุติผมใช้อาวุธอันนี้นะ อาวุธอันนี้นะครับนี่อันนี้นะสังเกตมันจะเป็นลึกลับใช่ไหมครับก็คือสีม่วงใช่ไหมแล้วก็ต้องมีอันนี้ครับไอตัวตัว E เนี่ยเหมือนกันเนี่ยหนึ่งอันใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็ไปหาอาวุธที่เขียนว่าลึกลับก็คือตัวนี้ใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมแล้วก็มีตัว E เหมือนกันเนี่ยปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ยสังเกตมันจะปลดล็อกเหมือนกันเห็นไหม เห็นไหมปลดล็อกเหมือนกันครับเนี่ยอันนี้ปลดล็อกแล้วตอนแรกไม่ปลดล็อกแต่ผมต้องไปหาอีกหนึ่งอันนะครับมาเพื่อปลดล็อกตรงกลางประมาณนี้สังเกตว่ามันจะมีตรงกลางตรงนี้เห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นเราต้องไปหาตรงกลางเนี่ยจากตัวเนี้ยนะครับตัว E เนี่ยมาปลดล็อกด้วยอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็อาจจะต้องไปเลือกหาไอตัวที่มีลึกลับใช่ไหมลึกลับอืมลึกลับเดี๋ยวดูนะมีไหมไอเทม อืมอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ได้ไหมอันนี้ก็ไม่ได้ครับนี่เห็นไหมมันขึ้นแต่ลึกลับอันนี้อันเดียวเห็นไหมอ่ะอันนี้ก็หายไปแล้วเห็นไหมครับหายไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะ เห็นไหม นี่ตัวนี้ได้สองอันนะครับมันจะได้ passive ของตัวนี้ทั้งสองอันเห็นไหมก็คือลึกลับกับไอ้ตัวนี้ อ่าแล้วก็ขาดอีกอันเดียวครับแสดงว่าผมต้องปลดล็อกอีกอันหนึ่งแล้วก็ไปใส่เอฟเฟกต์ที่เป็นตัวนี้อีกอันหนึ่งมันถึงจะปลดล็อกเอฟเฟกต์ตัวนี้ในการใช้งานอ่าหลักๆคือดูง่ายๆประมาณนี้เนาะแต่ว่าถ้าเป็นอุปกรณ์ที่มันมีเขียนเอฟเฟกต์ไว้ชัดเจนอยู่แล้วนะครับว่าต้องเข้าควบคู่กับอาวุธชิ้นนี้เท่านั้นถึงจะปลดล็อกเอฟเฟกต์ตัวนี้เนี่ยก็มาให้เข้าคู่กับอาวุธของเขานั่นเองเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันนะครับก็สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ